นี้เรามาอยู่ที่ร้านอาหารณคลองวาฬนะคะ วิภาวดี ยี่สิบ เป็นร้านอาหารน่ารักน่ารักนะคะ เป็นแนวซีฟู้ดนะคะ มีร้านอาหาร มีมุมถ่ายรูปสวยๆ มากมายให้เพื่อนๆได้มาถ่ายรูปเล่นกันนะคะ นี่วิวสวยมากค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะคะว่าร้านอาหารณคลองวาฬมีเมนูเด็ดอะไรที่เราสนใจกันบ้าง น่าทานบ้าง มาเลยค่ะ เชิญค่ะ เชิญค่ะ ตามมาเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ ตามมาค่ะ มาแล้วค่ะ
เป็นเลย
เห็นไหมคะ
รีวิวใช่ไหมคะ
น่าทานไหมคะ อาหารณคลองวาฬ
น่าทานค่ะ
น่าทาน คลองวาฬอร่อยทุกอย่างนะคะ
นี่ค่ะค่ะอร่อยค่ะเป็นปูนะคะ
นี่นะคะ เอ้ยเดี๋ยวฉันเอาหอยดีกว่าเอ้ยฉันเอากุ้งดีกว่า อ่านะคะกุ้งนะคะ
อร่อยมากนะคะ
ขอแนะนำนะคะ กุ้งค่ะ
<laughs> เสนอสินค้าใหญ่เลยนะคะ
นะคะ อันนี้คือกุ้งอะไรนะคะ
กุ้งแช่น้ำปลา
กุ้งแช่น้ำปลานะคะ
อันนี้นะคะอะไรคะ
อ่าคะ อ๋อ
อ่าอันนี้อะไรนะคะพี่หยอปู
ยำปูไข่ดองค่ะ
ดองอ่ายำปูไข่ดอง
อ่านะคะ เมนูอาหารที่ณคลองวาฬนะคะ อันนี้เป็นกุ้งนะคะ กุ้ง
กุ้งแม่น้ำเผา
กุ้งแม่น้ำนะคะ มีมันเต็มเลย น่าทานไหมเอ่ย
น่าทานมากเลยนะ
นี่ค่ะ
มาทานด้วยกัน
นี่ค่ะ
มีอะไรอีกบ้างคะ
มีนี่
มีหอยหวานค่ะ
หอยหวานหอยหวานนะคะ หอยหวาน นี่หอยหวานนะคะ หอยหวาน สนใจไหม นี่นี่นี่ อันนี้เป็นปลากระพงนะคะ
ค่ะ
ปลากระพง
ปลากระพงทอดน้ำปลา
ทอดน้ำปลา
แล้วก็มียำ
อันนี้คือยำสามไข่
ยำ นี่เด็ด
สามไข่ค่ะ สามไข่
สามไข่
เองตรงนี้
อันนี้เป็นกุ้งแช่น้ำปลาค่ะกุ้งแช่น้ำปลานะคะ
กุ้งแช่น้ำปลาค่ะ อืม กุ้งแช่น้ำปลานะคะ
อันนี้โอ้โห
เป็นหอยนางรมทรงเครื่องนะคะ
ทีเด็ดเลยหอยนางรมทรงเครื่อง
ไม่ได้หอยเชลล์
ทรงเครื่อง
หอยหอยเชลล์อยู่นี่ค่ะ
นี่หอยเชลล์ค่ะ
แม่
อร่อยมากเลยนะคะ
อร่อยทุกอย่างค่ะนะคะ
อร่อยทุกอย่างเลยนะคะ
ณคลองวาฬค่ะ
นะคะ
ที่ ร้านอาหารณคลองวาฬนะคะ ที่วิภาวดี ยี่สิบ เตรียมมา หนึ่งพัน บาท ทอนให้ หนึ่ง บาทค่ะ
ขวัญถุงค่ะ
<laughs> เชิญนะคะ อาหารสดๆ
ต่อต่อคนนะคะ
เป็นซีฟู้ดนะคะ สั่งได้ สองชั่วโมงนะคะ ทานให้อิ่ม เต็มที่เลยนะคะ เชิญค่ะ ณคลองวาฬค่ะ
หอยนางรมค่ะ
อืม
ไม่ได้ไม่ได้บาดปากเออไม่ได้ไม่ได้
หอยใหญ่เกินไป
ใหญ่ใหญ่ไป คือใหญ่มากดูเพื่อนๆดู
ไม่ใช่หอยใหญ่นะเออดูมือดูมือ
ใหญ่มาก อุ้ยอุ้ยยังไงเนี่ย
อืมอืมอืม
อืม
อร่อยมาก
หอยเขาดี
นะคะกุ้งย่าง
อืม
สดๆค่ะ
อันนี้บอก
โอ้ย
สั่งปลา
ไข่นี่มีมันเต็มเลยนะคะเนี่ยมัน
อืม
ใส่น้ำจิ้มหน่อยค่ะ
อันนี้น้ำจิ้มอันนี้เหรอคะพี่เหรอ
อาปากอ้าม
อ้ามอ้ามอ้าม
อืมไง
อืม
สดไหม
ถ้าอยากอะไรแบบนี้มาเลยนะคะณคลองวาฬ
มา มาเร็วๆมัน
มา
มันว่าอะไรนะนี่อร่อยมากเลยนะคะ อันนี้คือปูแก้ผ้านะ
ไม่ได้ <laughs> ป
อะไรถอดเสื้อ
ู ปูถอดเสื้อ
ปูถอดเสื้อนะคะอร่อยมากๆเลยนะคะ
อ่ะชิมให้ดูหน่อยค่ะ
กินให้ดูหน่อยค่ะ
เปลี่ยนเขาซะแล้ว
เออ
อร่อยมาก
อ๋อเมนูใหม่ค่ะ
แก้ผ้า
ปูแก้ผ้า
อืม
เอาละเอาชิมหน่อยชิมหน่อยเอาชิมหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะคะเอาเอาปูเอาเอาเอาอะไรนะเอาเอาเอากุ้งแล้ว
กุ้ง
เออ
นะคะ
เอามันหยดแล้วมันหยดแล้ว
กุ้ง
ของเขาดีนะคะมันหยดนะคะเนี่ยกุ้งเผานะคะเนี่ยกุ้งแม่น้ำนะคะเป็นๆเลยนะคะสดๆนะคะ
อืม
อ่ารสชาติขอบอกน้ำจิ้มเด็ดค่ะ
ไหนชิมให้ดูหน่อยชิมให้ดูหน่อย
อ่านะคะเดี๋ยวจะชิมให้ดูนะคะว่ามันอร่อยจริงหรือไม่จริง
ชิมให้ดูหน่อย เอาจะกินทั้งเปลือกเลยเหรอ
อร่อยค่ะอร่อยของเขาอร่อยต้องกินทั้งเปลือกและหัวนะคะ
อันนี้เป็นเมนูอะไรเอ่ยทายซิทายซิ อ่าเมนูอันนี้เป็นท้องปลาแซลมอนนะคะทอดน้ำปลาอร่อยมากขอบอกขอบอก
อร่อยมาก
อันนี้ต้องเสิร์ฟ
แล้วโสชุดที่เท่าไหร่แล้วคะ
ชุดที่สองแล้วค่ะ
<laughs> ชุดที่สองแล้วค่ะ เอาไม่พูดไม่จาเลย
สอง
อร่อยไหม
ชุดที่สองผ่านไปนะคะ ดู
เดี๋ยว
ดูที่คะเนี่ยดูดูดูนะคะของเขาดีนะคะ
ปูถอดเสื้อค่ะ
ไม่ต้องแกะเลยนะคะเขาแกะให้
นะคะ ใส่ปากอย่างเดียวค่ะไม่ต้องแกะนะคะ ของเขาดีจริงนะคะเนี่ย
อ่าใส่ปากเลยค่ะ
สดค่ะสดค่ะ
ใส่ปากใส่
ใส่
นะคะ
ปาก
ปาก
ใส่ปากนะคะ
อืม <laughs> เอาเอาออกมาทำไมอ่ะ <laughs> กินไปเลยสิ
แล้วก่อนนะ ร้อน
เอาเหรอ
อันนี้อะค่ะ
ร้อน ของของเขาสดจริงๆร้อนค่ะเข้าแล้วต้องออกมาใหม่ค่ะเป่าค่ะเป่า
อันนี้
อ่ะพูดไป
อันนี้นี่นี่อร่อยมากเดี๋ยวดูนะคะโอ้โหใหญ่มาก
อืมเอาเละเละหมดแล้ว
ปาก ปากใหญ่ๆเท่า
โอ้โหใหญ่มาก
อืม
อืม
อันเนี้ยเมนูหมึกเอ่ออะไรนะ
นี่หมึกต้มหวานนี่ค่ะหมึกหมึกต้มหวาน
หมึกต้มหวาน อ่าชิมนี้มันเป็นไง
ชิมดูนะคะ
อืม
นี่ค่ะ ลองไหมคะ ชิมให้นะคะ
อ่า
อ่ะโอ๊ะ
แล้วฟันจะถือเป็นสีดำป่ะ
อื ม
ไม่ดำไม่ดำไม่ดำ
เห็นข้างในไหมคะ
อืม
ไม่ดำไม่ดำ
เรียบร้อยค่ะ
ชื่อเขาดำ
เรียบร้อยอันนี้หอยนางรมนะคะวิธีกินหอยนางรมนะคะดูนะคะตัก มันใหญ่มากเลยตักไม่ได้เลยนะคะมันใหญ่ เดี๋ยวเนี่ยขออนุญาตใช้มือหน่อยนะเออ
หอยใหญ่
มัน เวลากินนะเข้าไปในปากนะคะ
หอยมันใหญ่ ไม่ใส่น้ำจิ้มอะค่ะ
อืม แล้วก็ละลายในปากเลยนะอืม ค่อยๆเคี้ยวนะคะ มันจะหวาน แล้วก็ละลายในปากเหมือนกับเราทานไวน์แล้วก็อมไว้แบบนั้นนะคะอมไว้นิดหนึ่งนะคะแล้วก็มันจะหวานแล้วค่อยๆกลืนนะคะค่ะเนี่ยวิธีกินหอยนางรมนะคะ อร่อยมาก มันหวานอยู่แล้วมันอร่อย ดูได้เลยค่ะอร่อย ค่ะอร่อยจริงๆนะคะทานได้เลย
ค่ะ
ที่นี่เขาดีนะคะหอยนะคะหอยดีค่ะ
อุ้ยหมดแล้วอันนี้อะไรอ่ะ
อุ้ยหมดแล้ว
นี่อะไร
จักรจันทร์ค่ะ
จักรจั่นค่ะจักรจั่น
จักรจันทร์ทอด
ใช่หรอทำไมหน้ามันเหมือนคางกุ้งเลย
อันนี้มันถอดรูปค่ะ
ฮะ
ถอดรูปค่ะ
ขอรูปเหรอ
ไม่ใช่จักรจั่นที่ร้องนะคะ
เกลี้ยงค่ะเกลี้ยง ตัวที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยอโศก
เซตที่สี่แล้วค่ะ ตามทันไหมคะ
<laughs> ตัวที่สี่แล้วดูจ้า เกลี้ยง แต่ปลานี่ก็ยังอยู่ <laughs> ปลาตัวใหญ่มาก
ปลาก็ไม่ไปไหนค่ะ
ตัวใหญ่มากจริงๆ
ปลายังอยู่เลยค่ะ
แป๊บเดียวนะคะคนเต็มร้านเลย
แป๊บเดียวหมดแล้วนะคะ
แป๊บเดียวหมดแล้วเหมือนกันค่ะที่โต๊ะ คนเต็มร้าน
จะกลับไปบ้านนอนเลยนะคะโอ้โหสวยมากนี้ หอยมานะคะหอยมี หอยค่ะหอย
คนเต็มร้านเลย
น้ำไหลค่ะหอยค่ะ
ร้านมีสองชั้นนะคะเราอยู่ชั้นบนชั้นล่างก็นั่งได้เอาดอก็มีค่ะร้อนๆก็มี
เอาเลทไม่มีนะคะ
ไม่มีเอาเลทค่ะมีแต่เอาดอ
มีแต่เอาดอค่ะ
โอ้ไข่
น่ากินมาก
อืม
ไข่เยิ้มไข่เยิ้ม
อร่อยไหมมิ้น
อร่อยมากไข่
จัดไป
เนี่ย
ไข่เน้น
พอละ
ไข่อะไร
ไข่ปู
ๆผู้ภัยคะ คำขวัญของจังหวัดสุราษฎร์อะไรคะ
หอยใหญ่ เอ่อหอยใหญ่ ไข่อร่อย ไม่ใช่แล้ว
ย้ายจังหวัด
อะไรคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ให้โอกาส
หอยใหญ่ไข่เค็มเนี่ย
ให้โอกาส คุณเคยเอ่อย้ายย้ายจังหวัดนะคะ
ไม่ใช่หอยใหญ่ ไม่ใช่หอยใหญ่ไข่ลอย ทุกอย่างเลย
อะไรนะคะ
มัน ไม่ ถ้าไม่ลองก็ไม่รู้ดูเปลือกสิคะเหลือแต่เปลือกเลยนะคะเพราะว่าปูดองมันอร่อยมากเลยนะคะ หมดเลยนะคะหมด
ขนมอะไรทายสิ นี่ขนมอะไรคะ
ลืมแล้วก็กลืน
ลื ม ลืมกลืน ลืมกลืนนะคะ นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ สวยหวาน น่าทานไหมล่ะ
คนกินแล้วก็ลืมกลืนเลย
เดี๋ยวจะทานให้ดูนะคะว่าลืมกลืนรสชาติเป็นยังไงนะคะ สีฟ้าเลยสีฟ้านะคะ วิธีนะคะ จิ้มลงไปค่ะ เอายัง หนึ่งสองสามอ่ะอ่ะอ่ะอ๋อ อืม
อร่อยจริงไหม
อืม อืม
อะไรอื้ออื้ออะ
อืม
อื้ออื้อไม่อร่อยหรืออร่อย
อืม ลืมกลืนจริงๆ อร่อยมาก ไม่หวานมากนะคะ มันเด้งดึงๆในปากด้วยอืมอืม
อืม
อืม ลองมาชิมนะคะ ลองมาชิม
อ่าชิมชิม
ขนมลืมกลืน ลืมกลืน ลืมกลืน อีกอย่างหนึ่ง ที่จะชวนมาชิมทับทิมกรอบ ลูกใหญ่แดงเลยเห็นไหมคะ แดงมากเลยนี่
เหมือนไข่แดงเลยพูดอะไร
อืมอืมอืม ชื่นใจมากเลย เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะคะ ว่ารสชาติเป็นไง อืม เอานะ อืม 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 อร่อย อร่อยมากเลยค่ะ อืม จริงๆ ถ้าไม่เชื่อ มาลองชิมดูได้นะคะ ชิมเลย
โยกตัวได้อยู่
ดุกดิกดุกดิก
โยกตัวได้อยู่
บาย อิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ ณ คลองวาฬวันนี้ อุ้ยแน่นท้องมากเลย ดูพุงแต่ละคน โชว์พุงหน่อย โชว์พุง
กิน
โชว์พุง
กิน กินอะไรอร่อยที่สุดคะ
ป
กุ้งเผาค่ะ
ูดองค่ะ ปูดองค่ะ
กุ้งเผา
ปูดองน้ำปลา
หอยนางรมอร่อยทุกอย่างค่ะ
วันนี้ วันนี้ทานหอยนางรมไปกี่ตัวคะ
เอ้ย
กี่ตัวคะ
เจ็ดตัวแปดตัวค่ะสี่ร้อยบาทค่ะ
คุ้มค่ะ คุ้มค่ะ คุ้ม อิ่มมากๆเลยค่ะ
เกินคุ้มค่ะ
แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ ที่ไหนติดตามดูนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย